ครับนี่ครับมาเจอกันแล้วกับป้าจอยครับอ่าแม่คุณแม่นะครับคุณแม่นี่เก้าเก้าสิบเจ็ดแล้วอ่ะกินกาแฟทุกวันกินแล้วมันพื้นมั่งอ่ะอ่ะ
กินเดี๋ยวมีแก้ว กินเดี๋ยวมันแค่รู้สึกแข็งแรง
ในกาแฟในอันนี้อันนี้อ่ะ
อันนี้อ่ะกาแฟนี้แหละแต่ว่ากันโรคหนึ่งมันนี่แก้ก็ต้องกิน
เออ เออ เออเออต้องกินต่อเนื่อง
ไล่โรค
เออเออเออ
เออต้องกินไล่โรค
นี่นี่กินมากี่ปีแล้วได้กินมากี่
ไล่เร็วนานเลยกิน
เอออ่ากินฟรีนะกินฟรีนะ
กินฟรีแล้ว
เออกินฟรี
ก้อนมันทำบริษัทนี่อยู่ถึงมานายมามานายตีโตรงตีโตรง
อ่าอ่า ในกินแล้วนี่แต่ว่าแต่อาการแต่แต่ว่าเราเช็คได้ตรวจได้นี่มันแข็งแรงขึ้นบันหรือ
มันรู้สึกมีแรงเลยทำร้อยนะมันกัดม้วนเถียวควันเถียวตั้งซับยาร้อยมีแรงเลยซับได้
อืมแต่ทั้งนี้ว่าจะกินต่อเนื่องจนถึงร้อยห้าไหมนะ
อ๋อก็ว่าอยากกินต่อเดือง
เอ๊ะแต่ก็ว่าก็ให้กินต่อเนื่อง
ก็ว่าอยากกินต่อเดืองไปเลย
อ่ากับอ่านี่คุณแม่นะครับเก้าสิบเจ็ดปีแล้วกับกินกาแฟ